ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Legend Man ครับ เดี๋ยว EP นี้จะพามาเปลี่ยนโฉมหมวกกันน็อกเนาะหมวกกันน็อกใบนี้ก็เป็นหมวกกันน็อก ทั่วไปครับหมวกกันน็อกตาม Lazada ผมซื้อมาในราคา 1,800 ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอัพราคาเป็น 2,200 แล้ว เป็นหมวกกันน็อกลาย Kevlar เนาะ Kevlar ลายน้ำเป็นลายคาร์บอน นี่แหละครับหน้าตาโดยรวม เบื่อลายนี้แล้วเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนลายเป็นสีดำดานครับเพราะว่าซื้อสีดำดานมาแล้ว เพิ่งแกะไอ้ขาจับหมวกออกบริเวณนี้ออกแกะยากขนาดเลย เรียกว่าจะซื้อหมวกใหม่ราคาสูงกว่านี้หน่อยแต่ว่าเสียดายคือเสียดาย ที่เสียดายมันครับเพราะว่ามันจะมีพวกคราบกาวคราบอะไรที่ขากล้องติดบริเวณเนี้ย ผมก็เลยคิดว่าเอาหมวกนี้ไปเปลี่ยนโฉมดีกว่าเปลี่ยนเป็นสีดำด้าน นะฮะ เดี๋ยวขอตัวไปถอดไอ้ชิวกับสปอยเลอร์หลังออกกันครับผม นี่ก็ได้ทำการถอดสปอยเลอร์กับไอชิวออกเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ปกติเขาจะใช้กระดาษกาวนะครับแต่เนี้ยไม่มีใช้เทปดำแทน เทปดำติดแทนเพื่อที่จะคัดเนาะความจริงคัดแล้วค่อยติดก็ได้ครับแต่ว่า นี่ขี้เกียจครับได้ติดแล้วก็คัดทีเดียวไปเลยเดี๋ยวฝุ่นจะเข้าไปในน่วมของหมวกเนาะ เราก็เลยต้องติดแล้วก็คัดเลยแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ให้ใช้กระดาษกาวนะครับอย่าใส่ผ้าเทปดำซะเพราะว่า ถามว่าทำไมก็คือหนึ่ง กระดาษกาวมันจะไม่ทิ้งคราบกาวเนาะเทปดำเนี่ยมันจะทิ้งคราบกาว กระดาษทรายที่ใช้คัดก็คือ เบอร์600กับเบอร์800ครับเริ่มลงเบอร์600ก่อนครับ เริ่มลงเบอร์600เสร็จปุ๊บก็มาเปลี่ยนเป็นเบอร์800แล้วค่อยลงสีหรือถ้าใครอยากได้เนียนกว่านี้ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์1000อีกทับอีกชั้นหนึ่งก็ได้ครับผมคัดอีกรอบหนึ่งก่อนลงสีแต่ว่าของผมก็คือ600 800แล้วก็รองพื้นแล้วก็สีดำไปเลยครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning.
นี่นะฮะเมื่อคัดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่คือ ไอเนี่ย ปกติเขาจะคัดให้ เรียบเนียนกว่านี้ครับแต่ว่า ยังไงกระดาษทรายมีบ่พอครับกระดาษทรายมีแค่2แผ่นคัดได้ประมาณนี้ครับเพราะว่าปกติไอ้พวกลายพวกนี้มันจะเป็นลายสะท้อนแสงครับพอโดนแสงแล้วมันจะสะท้อนแสง แล้วแต่เนี้ยมันเป็นสติกเกอร์ที่เขาเอามาติดแล้วเขาเคลือบแลกเกอร์ทับอีกชั้นหนึ่ง ผมก็เลยต้องขัดใช้แรงขัดหน่อยขัดให้มันพื้นมันเรียบเสมอกัน ก็จะประมาณนี้ครับนะอันนี้คือเป็นสีรองพื้นเนี่ยลองพ่นใส่ <laughs> เดี๋ยวอันดับต่อไปเราก็ต้องพ่นรองพื้นก่อนครับ ตามจริงน่ะสีถ้าเป็นสีดำด้านไม่ต้องพ่นรองพื้นก็ได้นะครับแต่ว่ารองพื้นผมมันเหลือจาก ทำสี แก้มข้างถังอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้ครอบใต้ถังหรือเปล่า นะครับ สีมันเหลือจากทำครอบใต้ถังก็เลยจะเอามาพ่นแต่ถ้าความจริงอ่ะทำสีดำด้านไม่จำเป็นต้อง ยังไงไม่จำเป็นต้องเขาเรียกรองพื้นอ่ะไม่จำเป็นต้องรองพื้นก็ได้ครับถ้าทำสีดำด้าน ประมาณนี้ครับเดี๋ยว จะต้องแปะเทปกาวบริเวณนี้ครับเนี่ยบริเวณนี้กับหน้าชิว ประมาณนี้กับข้างหลัง เดี๋ยวไปดูตอนพ่นกันเลย สีแรกที่จะใช้พ่นคือสีรองพื้นครับ
I have a dream, that's all I need.
ไป กันเลย
I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming, okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming, okay.
เรียบร้อยครับผมเมื่อทำสีเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ ถามว่าสวยไหมก็ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็จะมีตำหนิอยู่บริเวณเนี่ย มันจะเห็นร่องรอยครับว่า46อยู่เลยเพราะว่าไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกครับเพราะว่า ขัดให้หน้าผิวมันเสมอกันนิดนึง แล้วก็พ่นสีทับเลย ก็โอเคอยู่ครับเนี่ย ประมาณนี้ครับรอบๆเดี๋ยวต่อไปเราจะไปแกะกระดาษนะครับแกะเทปกาวออก เทปกาวแปะกระดาษไม่ให้สีพ่นเข้าไปข้างในนวมหมวกกันน็อก เนี่ย เดี๋ยวก็จะไปใส่ชิวครับผม เดี๋ยวจะลองไม่ใส่สปอยเลอร์แหละสปอยเลอร์หลังเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกสปอยเลอร์ <laughs> จะลองไม่ใส่ดู จะใส่แต่ชิว โอเคไปประกอบชิวกันเลย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been
เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ใส่สปอยเลอร์ข้างหลังนะ มันก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย เพราะว่าก็สวยไปอีกแบบนะ แค่นี้แหละครับผม จะไม่ใส่สปอยเลอร์ข้างหลัง เอาประมาณเนี้ย หมวกทำสีเองด้วยงบกี่บาทละกระดาษทรายหมดไป2แผ่น กับสี1กระป๋อง สี1กระป๋องก็45บาท กระดาษทรายตีไว้เป็นแผ่นละ20เป็น40บวกอีก45เป็น85ครับผม นี่แหละครับทำหมวกกันน็อกด้วยงบ85บาททำสีหมวกกันน็อก DIY ใหม่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูชิวนะครับ มาทำไม อ๋อ ขึ้นมาแล้วไปคูเขา นี่เป็นชิวครับ นี่เป็นชิวหลังมัน เรียกชิวหรือสปอยเลอร์นะจำไม่ได้ประมาณนี้ครับ แต่ว่าจะไม่ได้ใส่นะครับ เอาแค่ประมาณนี้ เดี๋ยวไว้ค่อยใส่ทีหลังเพราะไม่มีหกเหลี่ยมครับ ประมาณนี้ครับ โอ้คนที่ตก โอเคครับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย